ขูดมะพร้าวรายงานตัวซึ่ง นี่แต่ว่าลูกไม่ใหญ่มากนะคะเนื่องจากเรามีกะทิแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะทำ this is อะไรนะ วัตถุดิบ banana น้ำว้า เป็นแม่บอกว่ากล้วยน้ำว้าขาวก็คือ เราก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าลูกจะไม่ใหญ่มากนะทุกคนมันจะเป็นแบบพันธุ์กล้วยน้ำว้าโบราณก็ออกแล้วนี้ ออกมาสองเครือเหรอ ก็เรียกสองเครือไหมอะเออไม่รู้ <laughs> ออกมาสองต้นแล้วกันอะที่มีกล้วยอะก็เลยกินไม่ทันเดี๋ยวแม่จะทำกล้วยบวดชีนะคะ รอยฟันแท้ก็คือฝีมือพ่อนะคะอย่าไปคิดมากทุกคนก็เป็นเรื่องปกติ <laughs> เราก็จะขูดบริเวณรอบนอก ถ้าใครที่ยังไม่คล่องมากก็ค่อยๆขูดไปก็ได้ค่ะอาจจะไม่ต้องเร่ง แล้วเมื่อเราขูดรอบนอกเสร็จแล้วก็ค่อยไปหาตรงกลางเวลาขูดตรงกลางก็จะอยู่แนวนี้ก็ได้ทุกคน ชื่อ ถ้าเวลามันเต็มกระต่ายเราก็ให้ปาดลงมา
แม้พยายามเท่าไรเธอคงจะไม่สนใจจะรักแค่